ที่แน่
บอก ติดตามชมแล้วกัน
ติดตามชมนะคะจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องของรัฐธรรมนูญ
เออ ค่ะ ค่ะ
สองร้อยเก้าสิบเอ็ด นะคะ
ค่ะ
และอย่าลืมนะคะวันที่ ยี่สิบห้า ไปรวมพลังกันนะคะสำหรับพี่น้องผู้รักประชาธิปไตยที่โบนันซ่าเขาใหญ่นะคะ
อืม ค่ะ
อย่าลืมพกอาวุธไปด้วยนะคะ
ค่ะ
ตีนตบนะคะเฮ้ยช่วยบอกนะคะว่าตีนตบมันโดนกี่ปีเนี่ยมันร้ายแรงยังไง
<laughs> ถึงประหารชีวิตใช่ไหม
แล้วถ้าสองอันเท่าไหร่
ชั่วโคตรเลยนะ
โอ้โห
เออ
โอ้โหไม่ได้เลยนะคะเนี่ย แหมยังไงก็ฝากขอบพระคุณนะคะแฟนๆที่ส่ง
เออ
เอส เอ็ม เอส มาตลอดเลยนะคะแล้วก็ขอขอบพระคุณนะคะช่อง
ค่ะค่ะ
พี เอ็น พี Channel นะคะ
ค่ะ
รายการของเราก็ สลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันมาอย่างนี้นะคะไม่ได้หายไปไหนพรุ่งนี้น้องกุ้งก็คงจะมาประจำทุกวันพุธด้วยนะคะแล้วก็มีพิธีกรภาคสนามด้วยค่ะไม่ว่าจะเป็นน้องตุ๊กติ๊กณัฐมนต์นะคะตอนนี้ก็เพิ่งกลับจากร้อยเอ็ดก็จะคงจะมีภาพนะคะกิจกรรมจาก
ค่ะ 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 ค่ะ
การปราศัยต่างๆมาฝากนะคะยังมีพี่ดวงดาวมนดาราด้วยนะคะพิธีกรภาคสนาม
ค่ะค่ะ อืม ค่ะ
น้องหนิงฟิตเนสนะคะน้องแอมนะคะ Kornnisa ด้วยแล้วก็อีกหลายๆท่านที่
ค่ะ
สลับสับเปลี่ยนกันมาช่วยงานพวกเรานะคะถึงบอกว่าทีมข่าวอาสาเนี่ยตรงนี้น่ารักมากๆสำหรับพี่น้องผู้รักประชาธิปไตยนะคะท่านใดมีข่าวมีข้อเสนอแนะส่ง เอส เอ็ม เอส มาได้นะคะที่ สี่หนึ่งสอง สามแปดแปดแปด เรารับทุกข้อความคิดเห็นนะคะแล้วอย่าลืมพบกันนะคะทุกวันจันทร์ถึงวันพฤหัสนะคะยังไงก็ฝากขอบพระคุณนะคะพี่ๆทุกท่านด้วยนะคะวันนี้เราก็คงต้องกลับลาไปก่อนแล้วพรุ่งนี้พบกันนะคะค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ